ชบา บู้ระห่ำล่าล้างนรก ประพันธ์โดยคนแซ่หว่อง บทที่สอง ชบาได้พิสูจน์ให้ป้าเนียมเห็นแล้วว่า เธอคือตัวแทนของแกได้เลย ในวันที่ป้าเนียมไม่อยู่ บัดนี้ชบาไม่ใช่สาวบ้านป่าซื่อๆ ที่ต้องทนยอมรับชะตากรรมเลวร้าย โดยไม่ปริปากบ่น จะไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้ว พี่ หนูอยากจะกลับบ้านจะได้ไหม
ลืมมันซะเถอะชบาเอ้ย ไม่มีใครต้อนรับเอ็งหรอก ลูกผัวของเอ็งก็ตายไปแล้ว
ป้าเนียมกลับไม่เห็นด้วยกับความคิดของชบา ด้วยรู้ดีว่าไม่มีประโยชน์ รังแต่จะทำร้ายตัวเองเสียเปล่า แกบอกว่าเธอทำให้กระบวนการค้ามนุษย์โกรธแค้นอยู่ไม่น้อย พวกมันจะไม่มีวันละเว้นเธออย่างเด็ดขาด ขอแค่เจออีกครั้ง เครือข่ายของพวกมันมีอยู่ทุกหมู่บ้าน ไม่สามารถไว้วางใจใครได้ทั้งนั้น หนูยังมีเพื่อน ชบาพูดเสียงเครือ ลึกๆ เธอยังคิดถึงบ้าน คิดถึงสถานที่ที่เคยอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องลูกน้อยของเธอ
คนชื่อมาเฟืองใช่ไหมวะ
จ้ะพี่ คราวนี้ป้าเนียมมองหน้าชบา ก่อนตัดสินใจพูดออกมา
เดี๋ยวข้าจะพาเอ็งไปหาคนชื่อมาเฟือง
จริงเหรอจ๊ะพี่เนียม
จริง แล้วเอ็งจะได้เห็นอีกมุมที่เอ็งไม่อยากจะเชื่อ
พี่พูดเหมือนรู้จักเธอเลย
ยิ่งกว่ารู้จักซะอีก
ป้าเนียมตอบเหมือนมีเลสไนชีวิตในแต่ละวัน ป้าเนียมยังต้องการให้ชบาเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองให้มากกว่าเดิม แกบอกว่าเมื่อเจออันตรายเข้าจริงๆ มันจะไม่มีวันเหมือนเดิมในทุกครั้ง ฝึกให้หนักแทบรากเลือดมากเท่าไหร่ ก็จะหมายถึงจะเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์มากขึ้นเท่านั้น ปืนที่ชบาได้มาจากศัตรูกระบอกนั้น กลายเป็นปืนพกคู่กายของเธอ ป้าเนียมจัดหากระสุนให้เพิ่มเติม ฝูงหมาของป้าเนียมที่เลี้ยงเอาไว้ มีล้มหายตายจากไปบางตัว แต่ก็มีตัวใหม่เกิดขึ้นมา พวกมันไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยง แต่คือตัวช่วยได้อย่างดีในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในป่า คืนนี้หลังกินมื้อเย็นด้วยกัน ชบากับป้าเนียมก็แยกย้ายกันประจำที่นอน ทั้งคู่ต่างแขวนเปลอยู่ห่างกันออกไป แต่ถ้ามีเหตุร้ายจะสามารถช่วยเหลือกันได้ทันอย่างแน่นอน แม้ว่าจะอยู่กลางป่า แต่ที่นี่ค่อนข้างปลอดภัย หมาพรานของป้าเนียมที่มีอยู่หลายตัวยังทำหน้าที่ของพวกมันได้เป็นอย่างดี แต่ที่พวกมันระวังไม่ใช่สัตว์ป่า มันระวังมนุษย์มากกว่า ชบาเอนร่างนอนลง ใจยังคงกังวล นึกถึงเรื่องราวของตัวเองตั้งแต่ต้น นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย ลูกกำพร้า ลูกเก็บมาเลี้ยง ไม่ได้ถูกรัก แต่ถูกใช้งานเยี่ยงทาส จนกระทั่งมีครอบครัวเป็นของตัวเอง ก็ไม่ต่างอะไรกับการถูกขาย แม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะวนเวียนอยู่ในหัวของชบา ไม่สามารถสลัดทิ้งไปได้ง่ายๆ แต่เธอก็ต้องพยายามทิ้งไปให้หมด อย่างที่ป้าเนียมบอก เวลานี้เธอกลายเป็นคนใหม่แล้ว เป็นคนใหม่ที่พร้อมจะแทนที่ป้าเนียมด้วย ปกติชบาจะสามารถหลับได้อย่างรวดเร็ว ต่อให้มีเรื่องราวเก่าๆ ค้างอยู่ในหัวมากมาย แต่แปลกคืนนี้พยายามข่มตาให้หลับก็ยังทำไม่ได้ กลายเป็นอาการกระสับกระส่าย ดึกมากแล้ว ชบายังตาค้าง จนกระทั่งได้ยินเสียงหมาเห่ากระโชก แต่เสียงหมาก็เงียบลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งผิดปกติที่สุด ในที่สุดก็มีเสียงเคลื่อนไหวใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่ที่เร็วกว่านั้นก็คือเสียงของป้าเนียม
ชบาหนีไป
เกิดอะไรขึ้น
อย่าเพิ่งถามหนีไป
ไม่ หนูไม่หนีไปไหน อยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน ชบารูดตัวลงจากต้นไม้ เบื้องล่างพบว่าป้าเนียมเตรียมพร้อม เนื้อตัวเปียกชุ่ม แสดงว่าแกเพิ่งออกไปข้างนอก และรีบย้อนกลับมา
ยี่สิบกว่าคนรับมือไม่ไหวหรอกต้องหนี
สู้ได้ค่ะพี่ พี่สอนหนูให้สู้ ไม่ได้สอนให้หนี
เอ็งนี่มันดื้อจริงๆว่ะ
ป้าเนียมสบถออกมาก่อนตัดสินใจ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเอ็งอยู่ข้างหลังข้าข้าจะไม่รอให้พวกมันบุกมาถึงที่ของเราเราต้องเล่นมันก่อน
แล้วหมาล่ะคะพี่
โดนวางยาตายเรียบ
ให้ตายเถอะ แล้วเสียงหมาเมื่อกี้นี้ล่ะ
พี่ทำให้มันสงบเองแหละมันไม่รอดแล้ว
ชบาถึงกับนิ่งงัน รู้ดีว่าป้าเนียมเจ็บปวดแค่ไหน เพราะพี่เนียมรักหมาทุกตัว ที่ตัดสินใจทำคือต้องฝืนใจอย่างที่สุด ป้าเนียมชะงักหยุด
ได้ยินเสียงไหม
จ้ะ
แยกกันนะเก็บพวกมันเงียบๆพร้อมหรือเปล่า
พร้อมจ้ะพี่ ใจเต้นรัวขึ้นมาทันที เพราะนี่คือครั้งแรกที่ถึงขั้นต้องฆ่าคน ที่ฝึกมาเป็นเพียงแค่ทฤษฎี นี่คือภาคปฏิบัติ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม มีสองคนที่ชบาต้องเผชิญหน้า ป้าเนียมไม่ได้บอกวิธีว่าจะต้องจัดการอย่างไร แค่กำชับว่าต้องเก็บเงียบเท่านั้น ชบากระตุกมีดพกออกมา รอจังหวะลงมือ เธอสูดลมเข้าปอดครั้งสุดท้าย เมื่อได้จังหวะก็ขยับออกไปทันที การชิงลงมือก่อนย่อมได้เปรียบ โดยเฉพาะเมื่อลงมืออย่างมั่นใจ เข้าหาจากด้านข้าง คมมีดปักกระซวกขึ้นใต้คาง ร่างนั้นสะดุ้งเฮือก อีกคนหันควับมามอง มีดในมือของชบาที่เพิ่งปักเข้าไปที่ใต้คางของคนแรก ถูกดึงออกมา แล้วสะบัดเข้าหาทันที แทบไม่ต้องเล็งด้วยซ้ำ คนนี้ล้มลงทั้งยืน ชบาตามเข้าไปถึงตัว กดคมมีดที่ปักคาอยู่ใต้ราวนม เพื่อให้ส่วนปลายตัดขั้วหัวใจซะ จะได้ไม่ต้องทรมาน หลังจากนั้นกระชากมีดออกมา สีหน้าและแววตาของชบาเวลานี้ น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ไม่น้อย
ชบาเป็นยังไงบ้าง
เสียงของป้าเนียม ชบารีบขยับก้าวไปตามเสียง เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่
ดี เก็บเงียบไปได้แล้ว มาชุดใหญ่เลย เอาปืนพวกมันมาหรือเปล่า
หนูหยิบติดมือมาด้วย
ดีมาก พวกมันผิดสังเกตแล้ว เตรียมตัวเก็บพวกมันให้ได้มากที่สุด
จ้ะพี่ สองสาวต่างวัยขยับออกห่างจากกัน รอเวลาลงมือ พวกมันมุ่งหน้ามายังทิศทางเดียวกัน เหตุการณ์ครั้งนี้ป้าเนียมไม่มีข่าวมาก่อน แสดงว่าพวกมันมีการเตรียมความพร้อมมามากกว่า เพราะเหตุนี้เองป้าเนียมถึงต้องการให้ชบาหนีเอาตัวรอด แต่ก็ไม่ใช่นิสัยของชบา หญิงสาวรอดตายก็เพราะความช่วยเหลือของป้าเนียม ดังนั้นไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ก็ต้องอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้าย กระทั่งมองเห็นเงาก้าวมาในระยะสังหาร ไม่ต้องรอให้ป้าเนียมสั่งการอีกแล้ว ชบาตัดสินใจได้ด้วยตัวทันที มีเสียงร้องและล้มลงไป ถัดจากนั้นฝ่ายป้าเนียมก็กระตุกไกเช่นเดียวกัน สายตาของชบามองเห็นเงาวูบหลายเงากำลังเคลื่อนเข้ามาแทนที่คนที่ล้มไปก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นเสียงกระสุนนานาชนิดก็ถูกยิงตอบโต้อย่างหนักหน่วงรุนแรง แทบไม่สามารถขยับตัวออกไปจากจุดซ่อนตัวได้เลย เสียงปืนเงียบลง พวกมันเริ่มเคลียร์พื้นที่ จำนวนคนที่เหลือยังมีเกินสิบคน จากมุมที่ชบาซ่อนอยู่ เธอไม่เห็นป้าเนียมแล้ว ชบาเริ่มกังวล แต่ขณะเดียวกันก็ต้องตั้งสติสิ่งที่กำลังเผชิญเวลานี้ คือสถานการณ์จริง เธอเองก็เพิ่งฆ่าคนไปจริงๆ ทั้งในระยะประชิด ทั้งการใช้ปืน ไม่มีเสียงของป้าเนียมคอยเตือนเธออีกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่อาจแน่ใจได้เลยว่าป้าเนียมยังอยู่ หากกระสุนเมื่อสักครู่ ถ้าหากพลาด แม้เพียงนิดเดียว ก็มีสิทธิ์กลับบ้านเก่า ชบารีบคลานศอกพาตัวเองออกมาจุดซ่อนตัว พ้นมาจากจุดดังกล่าวแค่ไม่เท่าไหร่ เหลียวไปมองหลังก็เห็นแสงไฟฉายหลายดวงของพวกมัน จำนวนของพวกมันมีมากกว่าที่ป้าเนียมคะเนเอาไว้ในตอนแรกเสียอีก ต่อให้เก่งแค่ไหนก็คงจะยากที่จะรับมือ
ได้ตัวแล้วมันบาดเจ็บหาตัวคนที่เหลือมันน่าจะมีอีกถ้ามันตายต้องได้เห็นศพ
เสียงสั่งการดังลั่น ชบารู้ทันทีว่าบัดนี้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วจริงๆ แต่เธอจะไม่มีวันปล่อยให้ป้าเนียมต้องเผชิญหน้ากับพวกมันเพียงลำพัง แต่อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการ ไม่สามารถเผชิญหน้ากับพวกมันที่มีจำนวนคนและอาวุธมากกว่าหลายเท่าแบบนี้ได้ นอกจากต้องเลือกวิธีเก็บเงียบเหมือนในตอนแรก เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด นัดนี้ทำให้ชบาชะงัก ราวกับสามารถสัมผัสได้ถึงความสูญเสียอีกครั้ง พวกมันใช้เวลาค้นหาอยู่นาน สุดท้ายก็ล่าถอยกลับไป เพราะพวกมันเองมีทั้งตายและบาดเจ็บหลายคนเช่นเดียวกัน ชบารอจนแน่ใจ หลังจากนั้นจึงได้ย้อนกลับไปสำรวจ ก็พบกับภาพที่ทำให้เธอสะเทือนใจ เมื่อได้เห็นร่างไร้วิญญาณของป้าเนียม มีร่องรอยกระสุนถูกยิงเข้าที่แสกหน้า คงเป็นกระสุนนัดสุดท้ายที่เธอได้ยินนั่นเอง หนูจะไม่ทำให้พี่เป็นห่วง หนูจะทำในสิ่งที่พี่เคยทำเหมือนเดิม ชบาก้มกราบเท้าของป้าเนียม ผู้เปรียบเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอ ชบาจัดการฝังศพของป้าเนียม ข้างๆก็เป็นหลุมฝังศพของหมาพรานที่ต้องสังเวยชีวิตในครั้งนี้ เช่นเดียวกัน ชบารู้สึกเคว้ง แต่ก็ต้องรีบสลัดความรู้สึกดังกล่าว ทิ้งให้รวดเร็ว เพราะภารกิจของเธอที่รับปากเอาไว้กับป้าเนียมจะต้องรีบทำ คนพวกนั้นกระทำกับคนด้วยกัน โดยเฉพาะผู้หญิง จะรอให้พวกมันได้รับผลกรรมคงอีกนาน เธอนี่แหละจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของพวกมันเอง ชบายังจำคำพูดแปลกๆของป้าเนียมเรื่องของมะเฟือง ป้าเนียมเหมือนจะรู้จักคนชื่อมะเฟืองดี อีกทั้งยังเคยรับปากว่าจะพาไปหาด้วย แต่ก็มาเกิดเหตุร้ายเสียก่อน หรือจะเป็นมะเฟืองเพื่อนเพียงคนเดียวที่หมู่บ้านของเธอ วันต่อมาการตัดสินใจสืบเรื่องราวของขบวนการค้ามนุษย์ไม่สามารถอยู่เฉพาะในป่าลึกแล้วคอยดักเล่นงานพวกมันเหมือนอย่างที่ป้าเนียมเคยทำ ป้าเนียมอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ตัดสินใจไม่สุงสิงกับโลกภายนอกมากนัก ทั้งๆที่ตัวตนแท้จริงของป้าเนียมไม่ใช่คนบ้านป่าแต่อย่างใด ชบาก็มีวิธีการทำงานที่ต่างออกไป เธอไม่เห็นหนทางว่าจะสำเร็จได้อย่างไร ถ้าหากยังซ่อนตัวอยู่ ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะปรากฏตัว ชบาออกจากป่าไม่มีอาวุธนอกจากมีดพกซ่อน มีเป้ใบเล็กสะพายติดหลัง
เฮ้ย อีหนู เอ็งจะไปไหน
มีคนร้องทัก
แถวนี้มันอันตรายนะ ทำไมเดินอยู่คนเดียว
หญิงสาวหันไปมองก็พบว่าเป็นผู้หญิงสูงวัยหลังโก่ง ในมือถือมีดพร้า หนูหลงทางมาจ้ะ ชบาตอบกลับไป
อีกแล้วหรือวะเนี่ย
หญิงชราว่า
หลายวันก่อนก็มีคนหลงทางมา น่าจะพยายามหนีมาจากแก๊งค้าผู้หญิง
ทำไมยายรู้
ข้าคนแถวนี้มีไม่กี่หลังหรอก ทุกหลังมีแค่คนแก่ เอ็งจะไปพักบ้านข้าก่อนไหมล่ะ ถึงจะเสี่ยงอยู่บ้าง เพราะจะมีพวกมันคอยมาค้นอยู่เรื่อยๆ ไม่เลือกเวล่ำเวลาด้วย แต่ก็ยังดีกว่าเดินท่อมๆอยู่แบบนี้
ชบายกมือไหว้ ขอบคุณจ้ะยาย งั้นหนูขอพักบ้านยายนะ
นู่นแน่ เห็นไหม
หญิงชราชี้ไปที่บ้านไม้ใต้ถุนสูง ลักษณะโยเยเต็มที หลังคามุงด้วยหญ้าคา
แล้วเอ็งชื่ออะไรล่ะ
ชบาจ้ะ ชบาตอบตามตรง
ชบา ชบาไพร
หญิงชราเสริมชื่อของหญิงสาว
หน้าตาเอ็งเข้าที ถ้าถูกจับตัวส่งขายก็คงจะไม่แปลก ข้าชื่อแมน
ถ้าไม่เจอยาย หนูก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน
ไม่เจอข้าก็อาจจะเจอคนอื่น หรือถ้าซวยก็ไปเจอกับพวกนั้น
หญิงชราพูดตรงๆ
เมื่อคืนก็มีเสียงปะทะกันในป่าลึกนู่น ไม่รู้ว่าพวกไหน แต่ข้าละหวั่นใจเหลือเกินว่าพวกมันจะรุมฆ่าผู้หญิงนางโจรคนหนึ่ง
นางโจรหรือจ๊ะยาย ชบาตอบ
ใช่ เธอน่ะไม่เปิดเผยตัวมากนัก รู้แค่ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพวกแก๊งนรก
หญิงชราเล่าอย่างที่รู้มา
แต่ต่อให้เก่งสักแค่ไหน เธอก็ตัวคนเดียว จะไปสู้อะไรกับคนเป็นกองทัพได้ล่ะ
ชบานิ่งงัน แล้วทำไมคนพวกนี้จึงไม่ถูกจับเลยจ๊ะยาย
ใครมันจะไปจับใครละวะ ในเมื่อพวกมันร่วมมือกัน
ยายหมายถึงใครกันเหรอจ๊ะ
ข้าก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าพวกแก๊งนรกไม่เคยถูกจับ ใจข้าเข้าใจว่าเป็นยังไงล่ะ ข้าเองถ้ายังสาวๆอยู่แล้วก็เสร็จเหมือนกัน ดีนะที่แก่แล้ว
ชบาได้ข้อมูลจากยายแม้นพอสมควร ที่นี่ยังเป็นถิ่นอันตราย อย่างที่แกบอกตั้งแต่ต้น เพราะอาจจะถูกซุ่มตรวจได้ตลอดเวลาจากพวกแก๊งค้ามนุษย์ ถ้าพวกมันไม่ใช่กลุ่มคนมีสี ก็จะต้องมีเส้นสายใหญ่โตถึงสามารถเคลียร์ได้ทั้งจากสองประเทศ ลึกๆชบาเชื่อว่าเป็นเพียงแค่กลุ่มแก๊งมีอิทธิพล รวมทั้งฐานะทางด้านการเงินมหาศาล ไม่ใช่กลุ่มเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศอย่างแน่นอน แต่เห็นได้จากการขนผู้หญิงแต่ละครั้ง พวกมันยังต้องพยายามหาทางหลบหลีกเส้นทางปกติ ยายแม้นตัวคนเดียว เคยมีครอบครัว ลูกสาวถูกจับไปขาย ผัวของแกถูกฆ่าตาย ชีวิตปัจจุบันอยู่ไปแค่รอวันตาย เหมือนกับอีกไม่กี่ครอบครัวเพื่อนบ้าน ยาย ยายไม่คิดจะย้ายไปอยู่ที่อื่นหรอจ๊ะ
ไม่ ไม่เคยเลย
ยายแม้นตอบตามตรง
ข้าเกิดที่นี่ ก็ขอตายที่นี่ เมื่อก่อนจะมีแก๊งค้ามนุษย์ที่นี่มีคนอยู่อาศัยมากกว่านี้เยอะ แต่นานวันเข้าก็ลดน้อยลงจนแทบจะร้าง
ก็ทุกคนกลัวเป็นธรรมดานะจ๊ะยาย
เอ็งล่ะจะอยู่หรือเปล่า
หนูก็อยู่ หนูคิดแบบยาย
ไม่หรอก เอ็งอยู่ไม่ได้แน่ ถ้าข้าหน้าตาดีแบบเอ็ง ข้าก็คงอยู่ไม่ได้หรอกนะดังหนูเอ้ย มันอันตรายเกินไป สำหรับผู้หญิง ถึงตอนนี้ก็ยิ่งอันตรายนะโว้ย ข้าบอกเอ็งแล้วว่าพวกมันจะมาซุ่มตรวจตอนไหนก็ไม่มีใครรู้
หนูเข้าใจจะยาย
เอ็งหิวหรือเปล่าเล่า
หิวจะยาย
เดี๋ยวข้าจะหุงข้าว ไม่มีอะไรกินหรอกนะ แต่แค่ข้าวร้อนๆ ก็ช่วยให้เจริญอาหารแล้วล่ะ
จ้ะยาย เดี๋ยวหนูช่วยหุงนะ งานบ้านงานเรือนเป็นงานที่ชบาคุ้นเคยมาตั้งแต่เล็ก ยายแม้นเห็นอาการทะมัดทะแมงของเธอ ก็ชอบใจใหญ่
ฮ่าฮ่า ถ้าข้ามีลูกชาย ข้าต้องขอเอ็งมาเป็นสะใภ้บ้านข้าแน่นอนเลยว่ะนางหนู
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงคำพูดหยอกล้อธรรมดา แต่ก็ทำให้สถานการณ์ที่ดูตึงเครียดผ่อนคลายลง
ท่าทางของเอ็งน่ะเหมือนทหารเลยว่ะนางหนู
โธ่ ทำไมล่ะจ๊ะยาย
ไม่รู้ว่ะเหมือนคนผ่านการฝึกมา
ไม่หรอกจ้ะยาย
ข้าเริ่มเชื่อแล้วล่ะว่าเอ็งสามารถอยู่ที่นี่ได้จริง ต่อให้อันตรายแค่ไหนก็ตาม
ในที่สุดชบาก็ได้ฝากท้องมื้อแรกกับยายเจ้าของบ้าน ผู้พูดจาโผงผาง ไม่ได้มีกับข้าวอะไรเป็นพิเศษ อย่างที่ยายบอกตั้งแต่แรกนั่นแหละ แค่ข้าวหุงสุกใหม่ๆร้อนๆ โรยเกลือก็ยังเจริญอาหาร โดยเฉพาะเธอที่ผ่านการใช้แรงมาอย่างหนักหน่วง โพล้เพล้ใกล้ค่ำ เรื่องที่ยายแมนพูดตั้งแต่แรก ก็เริ่มเห็นเค้าความจริง มีรถคันหนึ่งบรรทุกชายฉกรรจ์ด้านหลัง แล่นผ่านไป ก่อนจะถอยหลังกลับมาอย่างรวดเร็ว เยแมนรีบออกไปรับหน้า ชบาเริ่มวางแผน ถ้าหากจำเป็นต้องลงมือ แต่เธอคงไม่ลงมือที่บ้านของเยแมน เพราะนั่นคือการสร้างปัญหาให้กับแก ในเมื่อแกต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปที่นี่
ยายเป็นยังไงบ้าง สบายดีพ่อหนุ่ม สบายดีจริงหรือเปล่ายาย
ชายคนที่ลงจากกระบะท้าย เดินเข้ามาหายายแมน เหมือนพยายามจะค้นหาพิรุธ แต่ก็ไม่มีอะไร บ้านยายแมน พวกมันก็ค้นกันเกือบทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ก็ไม่มีอะไรน่าสงสัย เป็นหญิงชรา แม่ม่าย อาศัยอยู่เพียงลำพัง ไม่มีใครกล้าแวะเวียน มาขอความช่วยเหลืออย่างแน่นอน
มีใครหนีมาอีกหรือพ่อหนุ่ม
ยายแม้นถาม
ก็ไม่เชิงหรอกยาย มันยังไงกันล่ะพ่อหนุ่ม โธ่ยายอย่ารู้เลย ให้รู้แค่ว่าถ้ายายให้ที่พักพิงกับหญิงสาวคนไหนก็ตาม ยายตาย แม่โหดจริง รู้หรอกนะใครมันจะไปกล้าล่ะ ตรวจถี่ยิบสักขนาดนี้ ก็ดีแล้วล่ะยาย จะได้แกตาย
มันพูดแล้วหมุนร่างกลับขึ้นรถไป ยายแม้นเดินกลับเข้าบ้าน ชบาก็รีบออกมาลา ยายขอบคุณนะจ๊ะ หนูต้องไปแล้ว
อีหนู พวกมันไปแล้ว
ไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวยายจะเป็นอันตราย ท่าทางของพวกมันน่ะ ไม่ได้ล้อเล่น
ใช่ ข้าถึงได้บอกว่าไม่ใช่เรื่องเล่น
งั้นหนูขอตัวก่อนนะ
ข้าไม่รู้จะช่วยเอ็งได้ยังไงเหมือนกันนะนางหนู
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะยาย แค่ได้ข้าวมื้อหนึ่ง หนูก็ดีใจแล้วละจ้ะ ชบารีบออกจากบ้านของยายแม้น ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมลงมา เธอมีเป้าหมายบางอย่างอยู่ในใจ เธอเลือกเดินไปตามเส้นทางเดินรถ สภาพเป็นกรวดแดง มีหลุมบ่อ สองข้างทางยังเป็นป่าเปลี่ยว เวลานี้ไม่ได้มีความกลัวใดๆ ถ้าหากจะมีก็คืออยากเจอพวกมัน ถึงเวลาต้องทำงานทดแทนบุญคุณของป้าเนียม ผู้ให้ชีวิตใหม่แก่เธอ จริงอย่างที่ป้าเนียมพูดนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะย้อนกลับไปยังหมู่บ้านเดิม เพราะลูกของเธอตายไปนานหลายเดือนแล้ว ลูกคือสิ่งมีค่าเพียงอย่างเดียวที่เธอมีอยู่ ในเมื่อไม่มีแล้ว การกลับไปจึงไร้ความหมาย สู้อยู่ในพื้นที่แล้วทำประโยชน์แบบเดียวกันกับป้าเนียม คงจะดีกว่า ป้าเนียมจะต้องไม่ตายฟรี ความรู้ต่างๆที่ผู้หญิงคนนั้นถ่ายทอดให้กับเธอ เปลี่ยนแปลงจากสาวบ้านนอกซื่อๆ กลายเป็นหญิงสาวปราดเปรียว รู้เท่าทันคน รวมถึงเต็มไปด้วยเหลี่ยม คนจะอยู่รอดได้ ท่ามกลางคนชั่ว มันต้องมีเหลี่ยมแบบเดียวกัน หรือเหนือกว่า สักพักใหญ่ต่อมา เสียงคำรามของเครื่องยนต์ดังไล่หลังชบา เธอรู้จำนวนของพวกมันคร่าวๆ ตั้งแต่อยู่ที่บ้านของยายแม้น มีนั่งกระบะด้านหลังสี่คน ด้านในรถจะมีไม่เกินสองคน เป็นจำนวนที่น่าลงมือ นี่เป็นครั้งแรกของชบาเหมือนกัน ที่เป็นฝ่ายวางแผนรุกคืบ รถแล่นใกล้เข้ามา ถึงจุดที่เป็นหลุมขนาดใหญ่ จำเป็นต้องเบาเครื่องลดความเร็วลง ไม่สามารถผ่านไปได้ ตามปกติ ยิ่งพอล้อลงหลุมไปแล้ว รถก็แทบจะต้องจอดสนิท จังหวะนั้นเอง ร่างของชายฉกรรจ์คนหนึ่งถูกกระตุกจนหล่นลงไปจากรถ ไม่เพียงแค่ลงไปธรรมดา แต่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด พร้อมกลิ่นคาวเลือดคลุ้ง บ่งบอกว่าถูกโจมตีอย่างเงียบๆ อีกสามคนที่เหลือสะดุ้งเฮือก บ่ายมือเข้าหาเอว ในจังหวะที่ร่างปราดเปรียวของหญิงสาวคนหนึ่งเหวี่ยงตัวขึ้นไปบนกระบะท้าย แล้วลงมืออย่างรวดเร็ว มีดพกสังหารในมือของเธอ เลือกจุดอ่อนแอที่สุด กระซวกเข้าไปบริเวณลำคอ ถอนออกมาแล้ว ตวัดเข้าหาอีกคนในตำแหน่งเดียวกัน สองในสาม ไม่ทันได้ตั้งตัว ถูกอาวุธมีดเข้าตำแหน่งสำคัญ เลือดกระฉูดทรุดฮวบลงไป อีกคนถูกถีบในตอนแรก มีอาการอ้าปากค้าง แต่ก็ยังตั้งสติได้ ทำท่าจะกระตุกปืนออกมา แต่ก็นั่นแหละ โอกาสดีที่สุดของมันมีแค่นั้น ร่างของมันกระเด็นไปชนกับกระจกหลัง มือยังไม่ทันได้กระตุกอาวุธออกมา ชบากระโจนถึงตัว ทิ้งร่างไปพร้อมกับเขา กดร่างของมันแนบกับพื้นรถ พร้อมกระตุกปืนออกมาจากเอวของมัน แล้วกดเข้าระยะประชิดตัว ร่างนั้นสะดุ้งสุดตัว ม่านตายังเบิกโพลง เหมือนไม่เชื่อว่าตัวเองจะพบกับจุดจบได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ คนหน้ารถเปิดประตูออกมา มันผงะหงายหลังไปทั้งยืน ไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาได้อีกแล้ว เหลือคนขับเพียงคนเดียว มันนั่งนิ่ง หลังพวงมาลัย มีอาการช็อก เพราะไม่เคยเห็นใคร ลงมือได้อย่างเด็ดขาด รวดเร็วถึงเพียงนี้ ชบากระโดดลงจากท้ายรถ
อย่า ผมยอมแล้ว
ลงจากรถเดี๋ยวนี้
ได้ครับ
มันรีบออกมา เนื้อตัวสั่นเทายอมจำนน ยกศพเพื่อนของมึงขึ้นท้ายรถเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงสั่งการของหญิงสาวเฉียบขาด มันคนนั้นรีบทำตามอย่างลนลาน เอาล่ะ เราไปได้แล้ว
ไปไหนครับ
มึงจะไปไหนกันล่ะ พากูไปที่นั่นนั่นแหละ ชบาสั่ง แล้วขึ้นไปนั่งข้างคนขับ ในที่สุดรถก็เคลื่อนตัวไปอีกครั้ง
คุณเป็นใครกันแน่ ผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำเท่ากับการฆ่าตัวตาย
กูเลิกกลัวตายนานแล้ว น้ำเสียงเหี้ยมเกรียม
ผมก็เหมือนตายแล้วทั้งเป็น ถ้าหากตัดสินใจพาคุณกลับไป เพราะฉะนั้นผมยอมตายตอนนี้เลยจะดีกว่า
ไอ้คนขับตัดสินใจหักพวงมาลัยออกนอกเส้นทางพร้อมกับกดคันเร่งพารถพุ่งทะยานก่อนจะหยุดอยู่ที่โคนต้นไม้ขนาดใหญ่ ชบาถูกแรงอัดติดอยู่กับซากคงเป็นเคราะห์ร้ายของเธอแต่ไอ้คนขับสามารถพาตัวเองออกไปจากรถได้ก่อนเธอมันเดินโซเซอ้อมมาหาเธอคงคิดว่าจะสามารถจัดการเธอได้อย่างง่ายดายแต่มันคิดผิดเพราะชบายังสามารถกระตุกปืนออกมารอให้มันยื่นหน้าเข้ามาเธอก็ยกปืนจ่อที่ปลายคางของมันแล้วเหนี่ยวไกทันที ร่างนั้นสะดุ้งเฮือกค่อยๆทรุดลงนอกประตูรถนั่นเองชบาใช้ความพยายามอีกสักพักก็สามารถเอาตัวออกจากรถได้สำเร็จนี่เป็นเพียงบทเรียนเบื้องต้นสำหรับเธอบ้านปูนสองชั้นทันสมัยที่สุดหลังหนึ่งแม้ว่าอยู่พื้นที่อันห่างไกลแต่แสงไฟสว่างไสวอันเกิดจากเครื่องปั่นไฟก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเจ้าของบ้านระดับไหนคนในพื้นที่รู้เพียงแค่ว่าเป็นบ้านของนักการเมืองท้องถิ่นระดับสจ.เขามีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับทางการเมืองหลายอย่างแต่นั่นก็เพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้นเบื้องหลังเขาค้ามนุษย์เขาชื่อเกียรติธนาเกียรติหรือสจ.เกียรติเขามีบ้านอยู่หลายแห่งหลังนี้คือหนึ่งในนั้นเบื้องหน้าของสจ.เกียรติมีครอบครัวอบอุ่นเขาคือพ่อของลูกๆผู้หญิงล้วนสองคนถูกส่งไปเรียนต่อเมืองนอกตั้งแต่ยังเล็กภรรยาของเขาเป็นคุณนายใจบุญสุนทานชอบทำบุญครั้งละมากๆจนมีชื่อติดอยู่ตามวัดต่างๆแต่น้อยคนที่จะรู้ว่าเบื้องหลังของสจ.เกียรติเป็นอย่างไร ใบหน้าที่ดูอิ่มเอิบยิ้มละไมสามารถเปลี่ยนเป็นเหี้ยมเกรียมได้ในพริบตาโดยเฉพาะเมื่ออยู่กับเหล่าสมุนปฏิบัติการทั้งหลายของเขาการส่งผู้หญิงข้ามแดนแต่ละครั้งสามารถทำเงินมหาศาลไม่มีใครรู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วจะมีสักกี่รายที่มีโอกาสรอดชีวิตออกมาเท่าที่รู้ไม่เคยมีใครรอดเขามีสำนักงานทนายความคอยให้บริการชาวบ้านผู้ทุกข์ยากแน่นอนที่สุดว่า มันก็แค่ฉากบังหน้าเท่านั้น เพราะอะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบยุติธรรม คนที่นำเรื่องมาปรึกษาสำนักทนายความก็จะโดนจัดการอย่างลับๆ ความจริงพอจะมีคนระแคะระคายอยู่บ้าง ฉากหน้ากับฉากหลังของสจเกียรติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ไม่มีใครเปิดโปง สจเกียรติมีผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยอยู่แทบจะทั่วทุกสารทิศ ผู้หญิงเหล่านั้นคือเอเย่นคอยสอดส่องหาผู้หญิงหน้าตาดีนั่นเอง ช่วงสายของวันนี้มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น บ้านหลังนี้กำลังตึงเครียด
มีอะไร
สจเกียรติยังอยู่ในชุดนอนด้วยซ้ำ เขามาที่นี่กับภรรยาเพื่อพักผ่อน ไม่คิดว่าจะต้องมารับรู้ข่าวร้าย
นายครับ คนของเราตายเรียบหกคน เมื่อไร เมื่อคืนนี้ครับ อีกชุดเพิ่งลาดตระเวนไปเจอ ฝีมือของใคร ยังไม่รู้เลยครับ ระยำ ต้องหาให้เจอว่าเป็นใคร นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ ครับนาย